สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube แอบดูสวนเพื่อนทุเรียนฝึกหัด ก็วันนี้เช้าวันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกสี่ครับ วันนี้เช้าๆเราเข้าสวนก็พาเพื่อนๆมาชม ต้นที่ผมเสียบข้างไว้ ย้อนแสงไหมฮะ อ่า ผมเสียบไว้ก็ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วครับ หลังการเสียบมันก็เปิดแผลออกมา ได้สักอาทิตย์กว่าๆมันก็แตกตุ่มตาเป็นใบแล้ว ตัวนี้เป็นการเสียบข้างของกิ่งพันธุ์ก้านยาวเมืองนนท์ครับ เป็นพันธุ์ก้านยาว เป็นพันธุ์ทุเรียนเบาที่ผมเอามาเสียบไว้ ครับ เพื่อนๆ เห็นได้ว่ามันไม่มีกิ่งรองรับ ในส่วนของ ข้างล่างที่ผมเสียบไว้ มันจะไปอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเพราะอะไรครับ ตอนแรกผมไว้สองกิ่งแล้วมันก็แห้งไป มันอยู่ข้างบนเพราะว่าผมทำการ เสียบ อีกหนึ่งสายพันธุ์คือทุเรียนมูซันคิงครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ จะเห็นได้ว่าตุ่มตามัน ขึ้นแต่มันไม่แตกเหมือน กิ่งพันธุ์ก้านยาว ก้านยาวที่ผมเสียบไว้ข้างล่าง มันแตกเป็นใบออกมาแล้วฮะ แต่ว่าทุเรียนมูซันคิงมันเป็นตุ่มตาอยู่เลย อาจจะเกิดจากสาเหตุที่เราเลือกกิ่งพันธุ์ที่ ตุ่มตามันเล็กเกินไป ไม่เหมาะสม ในการเสียบ หรืออาจจะแก่น้อยไปครับ แต่ไม่ตายนะฮะเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าตุ่มตามัน โตช้า เจริญเติบโตช้าครับ กิ่งพันธุ์ มูซันคิงตรงนี้มันมีใบรองรับในการสังเคราะห์แสง อยู่กิ่งหนึ่ง สาเหตุที่ผมเอามา ลงไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันมีพื้นที่ว่างครับ มีพื้นที่ว่างตรงไหนผมก็จะเอาลงตรงนั้นแหละครับ มีแสงพอที่จะ สังเคราะห์แสงได้ แต่อนาคตอาจจะไม่แน่ครับ เพราะว่ามันติดกับ สวนป่ายาง ผมมาลงไว้ริมๆนี้ครับ ริมๆสวนของผม ข้างบนนั้นก็จะเป็น ป่ายางครับ ตรงนี้มันจะติด กับคลอง คลองสาธารณะ ซึ่งคลองนี้ไม่ค่อยกว้างครับ ประมาณสัก ห้าหก เมตร แต่น้ำก็พอมีทั้งปีครับ มันจะลงมาจาก ภูเขาทางนู้นนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นสวน เงาะของผม ผมก็ปลูกกล้วยหอมทองไว้ฮะ เอาไว้บังร่มมัน มีที่ว่างไม่ได้ครับ ก็มาลงไว้ ตอนแรกกะจะลงหมอนทอง ซึ่งมันเป็น ทุเรียนเศรษฐกิจ แต่ผมมองว่าการปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งการปลูกไว้ริมน้ำเราก็ต้องใช้ทุเรียนพันธุ์ เบญจพรรณพันธุ์เบา ซึ่งมันทนต่อ โรครากเน่าโคนเน่าเป็นอย่างดี ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ ที่นำเสนอเพื่อนๆ ให้ได้รับชมกัน เป็นการเสียบ กิ่งข้าง เป็นทุเรียนพันธุ์ก้านยาวเมืองนนท์กับ ทุเรียนมูซันคิงไว้ในต้นเดียวกัน ถ้า คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิก ก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ